สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟัง คำเตือนกันก่อนเนาะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทางของเมื่อวานนะคะ ฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ สำหรับชุดเด่นก็จะมีให้เด่นเก้านะคะสำหรับสายวิ่งก็จะมีแปด สาม หนึ่ง ศูนย์นะคะ แนวทางเข้านะคะ นอยเฉพาะกิจนะคะ ห้า สองนะคะก็หลุดไปนะคะ ส่วนล่างนะคะแปด ห้านะคะก็หลุดนะคะตัววิ่งแปดมานะคะ ส่วนนอยพิเศษนะคะสี่ หนึ่งนะคะก็หลุดไปนะคะตัววิ่งหนึ่งมาเนาะ ส่วนศูนย์ สองก็หลุดไปนะจ๊ะตัววิ่งศูนย์ของเราก็มานะคะ นอยปกตินะคะศูนย์ เก้านะคะก็มานะคะมาศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์เนาะ ส่วนสี่ ห้านะคะก็หลุดนะคะ วี ไอ พี ศูนย์ สี่ก็หลุดไปนะคะตัววิ่งศูนย์มานะคะห้า แปดนะคะก็หลุดไปเนาะสรุปแล้วเข้ามาหนึ่งนอยนะคะนอยปกตินะคะมาศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์เนาะ โอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ เราก็มารับชมของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันเลยนะจ๊ะ ยี่สิบเจ็ด นะคะเดือนสิบ ปี หกสิบสี่ นะคะแนวทางฮานอยนะคะ สูตรเม็ดเดียวนะจ๊ะ เด่น วิ่งนะคะ เอาตก รู้สึกว่าเบลอๆง่วงนอนพี่น้องกินยาแล้วรู้สึก ตาก็จะหลับเลยพี่น้องอัดคลิปเสร็จก็ จะนอนนะคะ ก็ต้องโหลดคลิปตัดหน้าปกเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะลุกมาตัดหน้าปกตอนประมาณสักตี ตีสามเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะโหลดคลิปทิ้งไว้ประมาณ ตีหนึ่งก็น่าจะเสร็จนะคะแล้วก็ประมาณตีสามตีสี่เนาะก็จะตื่นมา ตัดปกนะคะตีห้าก็ลุกอาบน้ำไปทำงานนะคะ ชีวิตประจำวันของน้องสาวโซ่เนาะ <coughs> วัน ตัวที่ชอบนะคะก็จะเป็น ศูนย์นะคะ เจ็ดนะคะสองนะคะ ก็ห้านะคะ สำหรับไซวิ่งวันนี้นะคะก็จะชอบหกนะคะจะเอาหกนะคะ ใจก็ชอบ ห้าก็ชอบนะคะหนึ่งก็ชอบนะคะแต่ว่าจะเอาหกนะคะ ก็จะมีหกศูนย์นะคะ หกหนึ่ง หกสองนะคะ หกสาม หกสี่นะคะ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้านะคะ ตัวที่แอดมินชอบก็จะเป็นหกสี่ หกเก้าหกแปดนะคะ แล้วก็จะเป็นหกห้าเนาะ หกหกนะคะ หรือใครจะชอบต่างจากแอดมินก็ไม่ว่ากันนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า